บอกว่าสาวว่าเอ่อทีไมนี่เมียวงพ่จะกาจังอ่ะมาบี้ะสตรอเบอพี่พจะข้าบ้า้่้ปีหลังเขาแต่ทำไมมุดั่วน่ะทำไส่เยถื่ถ้าเถื่อเเถี๋ยวไมื้อดามงงาอ่ะนี่ปดจมางงาทำไมที่มทมอยากชมูหลามาชิ้ก้อนมาน่าิ 鲁籽那吃，籽籽那那吃，对不对？对。他妈呀！他妈，妈我，妈、就是、我白眼哎！做做啊白眼哎！做做白眼，才一两一天人加多。籽那干那卖，一籽一米那卖，露籽那吃多也吃不完啊！他妈，那么吃瓜不嘛？他妈的！啊，什么牌？盆巴？哎 <c oughs>、嗯，什么牌？盆巴？啊，做。 我睇，呃、啊，阿婆阿伯头几户佬嘛养那吃，㖏乌沙几户佬嘛，阿就那吃，呃，对，四大物干那只对啊，睇，恐龙咩，看石啥咩，吓，三门牌里数，㖏阿就，呃，卤、啊、汁那吃，卤汁那吃，只鸡腩那吃，只那肝腩那吃，下面些鸡皮啊，还管点什么？ Ấy à, bây giờ Làm mắt sức quá Nga Làm mắt sức quá bây mà thì mong mà ngồi thế thì thế, mà? Thế, thì thế thế mà Thế thế là thế Ít dễ thế cả ngờ Thế mà ít dễ ngờ ác mà Ít dễ ba Ít dễ đồ mà ít ừ. À thì thế mà Thì là thu nhé, nhé Thì là đưa nhé cha dòng ngăn ngờ bà. bà ấy thế ừ. À bà ấy thế Nghe

เายได้ดก็ซก้กนกมาจ้ายังไงจีาย่ลงไเถอผมเสมัจที่ก็มเสที่ยวจู่มู่ที่แบร็จลก็คือเอามาถ่ายทอดนะฮะให้เยาวชนเราอวรศึกษาเรื่องสมุนไพรของเรานะครับลามักวลูน่าอามาเฮอจ้โดมาข้าวเงามาไงอามาลูกจืวามาูว่อีกคู่เอโยยุคุกคามด

โอเคนะครับอันนี้คือสม,มุนไพรลิซูงอะสม,มุนไพรมมลริซูที่คนรุ่นใหม่เยวาวชนควรศึกษาไว้แล้วควรอนุรักษ์ไว้นะครับโอเควัสดีครับบีดสตอรบูลี่ศิลปีหลังเขาวัสดีครับ